บัณฑิตนิลกาฬ ตอนที่สาม ฮูหยินเงาโลหิต โดยไม่รู้สึกตัว สนธยากายมาแล้ว เต็งเฮาจึงคำนึงขึ้น ตนเองไม่มีเงินทองติดตัวแม้สักหุนหนึ่ง ไม่สู้ฝากกายในที่นี้ ยังประเสริฐกว่าละเหเล่ร่อน ขอทานไปทั่วทุกแห่งหน อาศัยเสบียงกังที่หลงเหลือเพียงพอ ต่อการให้คนคนเดียวรับประทานกว่าสิบวัน ดูท่าทีตัวประหลาดในโลงเหล็ก คงไม่กลับมาอีก พอตกลงใจได้ รู้สึกปลอดโปร่งใจขึ้น พอเข้าสู่ห้องชั้นในที่ตรงกันข้ามกับห้องครัว พบว่ายังมีผ้าห่มหมอนหนุน แสดงว่าเป็นห้องนอนของชายชราตาเดียว ดังนั้นปิดประตูหน้าต่าง ก้าวขึ้นเตียงนอน วิการพอกายมา วิหกลาตีกู่ร้อง สุนัขป่าเห่าโหยหวน ลมหนาวเหน็บกันโชก ใส่กรอบหน้าต่างที่แทบพังทลายบังเกิดเป็นเสียงพิกลบาดหู คล้ายกับว่าทั่วทั้งศาลเจ้า เป็นโลกของพูดผีปีศาจ ยามพำนักพักกายเพียงลำพัง ถึงกับหวั่นไหวจนขวัญกระเจิดกระเจิง ตลอดทั้งคืนได้รับความแตกตื่นตกใจมากครั้ง รอคอยจนฟ้าสางสว่าง จึงสงบจิตใจลงหลับไหลได้ หลายวันพอผ่านพ้น ก็คุ้นเคยชาชิน เต็งเฮาไม่เคยย่างเท้าออกจากศาลเจ้าดำรงชีวิตอยู่ในซีกโลกอันประหลาดพิกล เช้าวันนี้พองอนิ้วนับคำนวณ ตนเองกลับอาศัยในศาลเจ้าเพียงลำพังสิบวันแล้ว และเห็นเสบียงกังใกล้หมดสิ้น จึงกัดกุ้มกังวลขึ้นมา มารดาก่อนเสียชีวิต สั่งเสียให้ตนออกจากป้อมจันทา หาทางตั้งตัว บัดนี้สามารถสลัดหลุดจากดินแดนอันชั่วร้ายนั้น แต่จะยืนหยัดตั้งตัวอย่างไร เต็งเฮากระแทกนั่งอยู่บนบันไดข้างโบสถ์ จ้องมองอาทิตย์อุทัยอันแผ่วพาย จิตใจกลับถูกเคลือบคลุมด้วยม่านหมอกที่มืดทะมึน ขณะวาวุ่นใจจนสับสน ส่งเสียงอันหยาดเยิ้มเสียงหนึ่ง พันดังกระทบโสต น้องเราท่านตื่นแต่เช้า เต็งเฮาสถานเฮือก เงยหน้ามองไป และเห็นดาวนีชุดแดงอายุประมาณยี่สิบปีนางหนึ่ง ยืนชดช้อยอยู่เบื้องหน้า วงหน้าหมดจดงดงาม สองแก้มแดงละเลื่อเปล่งปลั่ง กอกกิ้งตากลมโตเยิ้ม ปานจะหยดมายังใบหน้าเต็งเฮา เต็งเฮาโดนลานผุดลุกขึ้น หน้าแดงฉานสดใสกล่าวว่า ศาลเจ้านี้รกร้างวังเวงเป็นเวลานานแล้ว สายตายามกวาดมอง พบว่ากึ่งกลางลานตึก จอดสงบไว้ด้วยเกี้ยวสีแดงคันหนึ่งชายฉกรรจ์ร่างบึกบึนสองคนแยกย้ายยืนหยัดอยู่สองฝ้าข้าง ต้องงงงันวูบใหญ่ผู้คนเหล่านี้เข้าสู่ศาลเจ้าตั้งแต่เมื่อใดตนเองกลับไม่รู้สึกสำนึก ดาวนีชุดแดงหัวเราะเสียงเจ้ยแจ้วชะไม้ตามาอย่างยั่วยวนกล่าวว่า น้องเรางามสง่านักเต็งเหาใจสถานดุจเพลีกลางสนามรบตะกุกตะกักว่าโกเนี้ยคิดมากราบไหว้สักการะหรือ ดาวนีชุดแดงก้าวชดช้อยมาสองก้าว ตาทอประกายขยี้ขวัญผู้คนกล่าวเสียงยั่วยวน น้องเราเป็นผู้ดูแลศาลเจ้า เต็งเฮาไม่เคยประจันหน้ากาวาจากับอิสตรีแปลกหน้าเช่นนี้มาก่อนโดยเฉพาะประกายตานั้นรอยยิ้มแย้มนั้นสร้างความรู้สึกพิสดารแก่เต็งเฮาอย่างยิ่งยวดรู้สึกว่าอิสตรีนี้มีความเป็นมาไม่เที่ยงตรงนักดังนั้นกล่าวว่า ผู้ต่ำต้อยหาใช่ผู้ดูแลศาลเจ้า เนื่องเพราะความเคยชินพอเอ่ยปากก็เรียกตนเองเป็นผู้ต่ำต้อย ดาวนีชุดแดงถึงกับปิกปากหัวล่อกล่าวว่า ผู้ต่ำต้อยผู้สูงส่งอันใดกันท่านพำนักในศาลเจ้าไม่นานนักกระมัง อืมนี่นับเป็นวันที่สิบแล้ว เพิ่งสังกัดสำนักหรือไร สังกัดสำนักอันใด ดาวนีชุดแดงเห็นเต็งเหามีสีหน้ามึนงงสงสัยต้องเชิดปากแดงละเลือกกล่าวว่า แล้วเจ้าของดั้งเดิมในศาลเจ้าเล่าเต็งเหาขบคิดอย่างว่องไวฝ่ายตรงข้ามน่ากลัวมีความสัมพันธ์ใดกับผู้นิทาลมตนไม่อาจบ่งบอกความจริงไป หาไม่จะเกิดปัญหายุ่งยากดังนั้นใส่หน้ากล่าวว่า ไม่ทราบได้ อะไรท่านไม่ทราบ ข้าพเจ้าฝากกายในศาลเจ้าชั่วคราวเมื่อมาถึงที่นี้ทุกแห่งหนว่างเปล่าแต่ดูท่าทีคล้ายมีคนพำนักมาก่อน ดาวนีชุดแดงหน้าแปรเปลี่ยนไปดีดกายเข้าสู่ตัวโบสถ์จากนั้นลาดถอยกลับมาทันทีโลดแล่นถึงหน้าเกี้ยวกล่าวเบาอยู่หลายประโยคแล้วหันกายมากวักมือวูบกล่าวว่าน้องเราเข้ามาเต็งเหาไม่มีหนทางเลือกเฟ้นพกพาจิตใจที่เต้นระทึกสาวเท้าไปภายในเกี้ยวแววเสียงสดใสสนอโสดของอิสตรีดังว่าเจ้ามีคำเรียกหาว่ากะไร เต็งเหา ดูท่าทีเจ้าขายไม่ได้ฝึกปือวิชาบูมาก่อน หาไม่ได้ฉะไหนพำนักในศาลเจ้า ล่อนเล่ผ่านทางมายึดเป็นที่ฝากกายชั่วคราวทราบหรือไม่ว่าหลุมฝังศพนี้กบฝังผู้ใดไว้ มิมิทราบได้ สุ้มเสียงคนในเกี้ยวพันแปรเปลี่ยนเป็นเกี้ยวกาดสั่งว่า ขุดหลุมขึ้นมาตรวจซากศพ เต็งเฮาใจเต้นผางอย่างรุนแรงเข้าใจว่าฝ่ายตรงข้ามจะใช้ตนขุดศพอดคำหนึ่งไม่ได้ตนพบพานชนชั้นอธรรมอีคาแล้วเปรียบกับตัวประหลาดในโลงเหล็กหาเป็นรองไม่ ชายฉกรรจ์สองคนนั้นสะอึกปาดไปที่เบื้องหน้าสะบัดฝ่ามือฟาดกระหน่ำลงท่ามกลางกวดหินดินทรายปิวคะขุงซากศพเริ่มปรากฏขึ้นกลิ่นซากอสุภะอันเหม็นคะขุงตลบอบอวนจนผู้คนสะอิดสะเอียนแทบอาเจียนดาวนีชุดแดงใช้ผ้าแพรปิดปากจมูกไว้เสิกไปเพ่งดูพันโพ่งว่า เรียนฮูหยินท่านผู้หญิงเป็นตักงั่งเล่าเหง ผู้แซ่เหงตาเดียว เต็งเฮาสถานใจวูบภายในเกี้ยวถูกยกย่องเป็นฮูหยินมิทราบมีความเป็นมาอย่างไร ฟังจากคำเรียกหาดาวนีชุดแดงนี้คาดว่าเป็นชนชั้นบริวารแล้วคนในเกี้ยวส่งเสียงเย็นชาว่าผู้ตายเสียชีวิตอย่างไร ดูไม่ออกซากศพเน่าเปื่อยสลายแล้ว ประหลาดแท้มันสองนายบ่าวคงประสบเหตุไม่คาดหมายแต่เป็นการลงมือของผู้ใดกัน ฮูหยินคิดจัดการอย่างไร กบหลุมคืนสู่สภาพเดิมพวกเจ้าตรวจค้นศาลเจ้าอย่างละเอียดดูว่ามีเค้ามูลใดหรือไม่ชายฉกรรจ์ทั้งสองจึงกอบดินกบหลุมจากนั้นแยกย้ายเป็นสามทิศทางสืบเสาะสู่หลังศาลเจ้าพร้อมกับดาวนีชุดแดง เต็งเฮายืนตะลึงลานกับที่จ้องมองประตูเกี้ยวที่ปล่อยม่านลงปกคลุมมิดชิดใจเต้นระทึกหวั่นไหวไม่ทราบฝ่ายตรงข้ามจะจัดการกับตนอย่างไรความสัมพันธ์ระหว่างคนในเกี้ยวและผู้นิทาลมยากจะยังคาดคะเนได้ มิขายมีบุญคุณต่อกันและมิขายมีความแค้นผูกพันยามอยู่ในป้อมจันทาได้รับฟังเรื่องราวพิสดารมิน้อยตอนนี้พาตัวเข้าร่วมเหตุการณ์จึงรู้ซึ้งถึงเล่ห์เหลี่ยมอุบายในวงพวกนักเลงมินานให้หลังดาวนีชุดแดงและชายฉกรรจ์ทั้งสองล้วนกลับมาถึงหน้าเกี้ยวดาวนีชุดแดงรายงานว่าเลียนฮูหยินไม่ได้พบเห็นร่องรอยเค้ามูลใดคนในเกี้ยวกล่าวเสียงเย็นชา มันคงจากไปแล้ว แต่ทว่าผู้แซ่เหงตาเดียว สูญเสียบ่าวรับใช้ไปคนสองคนสำหรับกับมันไม่นับเป็นเรื่องราวใด ขั้นต่อไปจะทำอย่างไร หวนกลับสำนักดาวนีชุดแดงปลายตามายังเต็งเฮาอย่างลึกซึ้งแวบหนึ่งกล่าวว่า โคถึกนี้เล่า นำพากลับไปด้วย ฮูหยินหมายความว่า มันเป็นบุคคลที่สามารถสานปณิธานของเราดาวนีชุดแดงยิ้มแย้มออกมาคล้ายบุผาเบ่งบานเบือนหน้ามายังเต็งเฮากล่าวเสียงหยาดเยิ้มยั่วยวน เต็งเฮานี่นะเป็นวาสนาของท่านยังไม่รีบขอบพระคุณฮูหยินอีกเต็งเฮากล่าวอย่างมึนงงสงสัย ขอบพระคุณอันใด ฮูหยินคิดส่งเสริมท่านเป็นยอดฝีมือไร้ผู้เทียมทาน ให้ข้าพเจ้ากราบการนางเป็นอาจารย์ พิธีกราบไหว้อาจารย์ไหนเลยลวกๆเช่นนี้ได้ตอนนี้ให้กราบขอบพระคุณก่อนเต็งเฮานิ่งอึ้งไปตนเองเป็นชายชาติชาตรีไหนเลยกราบการอิสตรีเป็นอาจารย์ได้มิหนำซ้ำความเป็นมาของฝ่ายตรงข้ามไม่ทราบชัด ดูท่าไม่คล้ายชนชาวธรรมะพอได้คิดตะกุตะกักว่าผู้ต่ำต้อยไม่คิดฝึกปือวิชาบูรอยยิ้มบนใบหน้าดาวนีชุดแดงสลายคายไปเชิดปากกล่าวว่า อย่างนั้นท่านมีความตั้งใจอันใด เป็นคนสามัญธรรมดา นี่ไม่อาจตามใจท่าน เต็งเฮาถอยกายไปสองก้าวหน้าคมคายแดงฉานสดใสมิอาจกล่าววาจาใดได้ ในเกี้ยวตวาดเบาๆ ออกเดินทางได้ ชายฉกรรจ์ร่างบึกบึนทั้งสองหามเกี้ยวขึ้นเคลื่อนออกจากศาลเจ้าดาวนีชุดแดงโบกมือวูบกล่าวว่า น้องเราไปกันเถอะเต็งเฮากล่าวอย่างดื้อดึงยืนการ ผู้ต่ำต้อยไม่คิดจากไปดาวนีชุดแดงหัวเราะเสียงเจ้ยแจ้วยื่นมือออกตะปบปาดเต็งเฮาเบี่ยงกายหมายหลบหลีกกับรู้สึกชาวูบที่ข้อมือถูกนางคร่ากุมไว้ ก้าวปาดปาดไปเต็งเฮารวบรวมกำลังสะบัดดิ้นรนแต่ปราศจากผลมือขาวผ่องละลานข้างนั้นมีผิดแผกจากปอกเหล็ก ไม่สามารถสลัดหลุดจากการยึดกลุ่ม ในเมื่อไม่อาจดิ้นรนขัดขืนได้แต่ตัดใจติดตามไปพางคำหนึ่งในเมื่อปราศจากวิชาฝีมือติดตัวมีแต่ยอมรับชะตากรรมแล้ว พอพ้นจากศาลเจ้ากลับไม่ได้รุดตามทางหลวงบายโฉมสู่ป่าเขารกร้างดาวนีชุดแดงเดินทางอย่างรวดเร็วดุจเมฆผิวละลิวล่องเต็งเฮาถูกฉุดลากไปเจ็ดแปดลี้ถึงกับเข่าอ่อนละทวยเหงื่อชุ่มโชกโทรมกายแต่ขบกามแนบแน่นไม่ยอมส่งเสียงฝืนใจติดตามไปอีกสองสามลี้รู้สึกหน้ามืดวูบวาบล้มฟุบลงดาวนีชุดแดงหัวเราะอย่างท้าทายกล่าวว่า น้องเราใหญ่ต้องดื้อรั้นทนงปานนี้สมควรบอกแต่แรกว่าติดตามไปไม่ได้จึงถูกต้องเต็งเฮากระแทกนั่งลงกับพื้นหอบหายใจไม่หยุดยั้งกระทั่งเรี่ยวแรงตอบวาจาก็ไม่มีดาวนีชุดแดงผ่านสุดนั่งลงที่ข้างกายกล่าวอีกว่า น้องเราปงตกเสียเถิดฮูหยินเลือกเฟ้นท่านนับเป็นวาสนาที่ท่านสะสมมาแต่ปางก่อนจริงๆเต็งเฮาหอบหายใจพางกล่าวว่า ให้ข้าพเจ้ากราบการอิสตรีเป็นอาจารย์คิกคิกนั่นจะเป็นอย่างไรไป วงพวกนักเลงหาถือสาจนเคร่งครัดไม่ ข้าพเจ้าทำไม่ได้ น้องเรารับฟังไว้ท่านไม่มีหนทางเลือกเฟ้นอื่นอีก หรือข้าพเจ้าหากปฏิเสธ พวกท่านจะลงมือเข่นฆ่า เป็นไปได้อย่างยิ่งน้องเราไม่ต้องการมีซือเจ้ศิษย์ผู้พี่ที่เป็นหญิงเยี่ยงเราหรือไรบอกกับท่านตามความสัตย์เถิดฮูหยินได้คัมภีร์วิชาฝีมือเล่มหนึ่งโดยบังเอิญล้วนจารึกแต่กระบวนท่าลึกล้ำพิสดารแต่ต้องเป็นบุรุษหนุ่มที่ไม่เคยมีความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามจึงฝึกปือได้ ดังนั้นตั้งปณิธานว่าจะสืบเสาะหาศิษย์ที่เหมาะสมผู้หนึ่งรับรองไม่ยอมปล่อยปละละเว้นท่านโดยง่ายดาย เต็งเฮาเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งในใจแม้ไม่ยินยอมแต่ไม่อาจปีกตัวสลัดหลุดมาจึงนิ่งเงียบงันไม่ส่งเสียงเพียงชั่วพริบตาเกี้ยวสีแดงคันนั้นก็ล่วงหน้าไปจนไร้ล่องลอย ดาวนีชุดแดงเมื่อมองเต็งเฮาอย่างลุ่มหลงงมงาย อกอวบอูมสะท้อนขึ้นลงคล้ายบังเกิดความรู้สึกใดซ่อนเร้นในใจ ปรารถนาใคร่จะระบายออกเต็งเฮาก็อวนใจยิ่งนักหันเหหัวเรื่องว่า ฮูหยินท่านมีคำเรียกหาว่าอะไร ดาวนีชุดแดงเงียบงันไปชั่วขณะกล่าวว่า บอกกับท่านก็ได้นางฉายาหวยเอี้ยฮูหยินฮูหยินเงาโลหิตเคยได้ยินมาหรือไม่ เต็งเฮาสั่นศีรษะปฏิเสธฟังจากฉายานามอันขัดหูก็คาดคะเนความประพฤติได้ในยามนั้นเองเงาร่างสองสายพุ่งปาดปาดมาอย่างรวดเร็วชั่วพริบตาก็เคลื่อนเข้าใกล้พันอุทานดังเอ๊ะชะงักร่างลงจึงเห็นเป็นบุรุษชุดยาวอายุสามสิบเศษสองคน ล้วนหน้าขาวเกลี้ยงเกาไร้หนวดเข่าสำรวจดูหนุ่มสาวทั้งสองตลบหนึ่งจากนั้นจ้องจับอยู่บนร่างดาวนีชุดแดง หนึ่งในสองสวมใส่ชุดขามพันกล่าวว่า พี่ท่านไฉนปรากฏยอดชูคู่สวาทเยี่ยงนี้ขึ้นที่กลางทองทุ่งล้าง บุรุษชุดม่วงอีกคนหนึ่งกล่าวว่าน่ากลัวสมัครสมานรักต่อกันนัดแนะหลบหนีจากบ้านมา อย่างนั้นนับเป็นโชควาสนาของเราสองแล้วเสพสุขสักคาก่อนเป็นไร ย่อมแน่นอนดวงตาอันหื่นกระหายสองคู่กวาดผ่านวงหน้าอันสวยสะคานช่วงคอที่งามละหงปฐมถันเต่งตึงลัดกับเอวอ่อนแอนบอบบางและตะโพกที่ผายสะล่างของดาวนีชุดแดงอย่างสามหาวดาวนีชุดแดงพันยืดกายขึ้นก้าวก็เต็งเฮา พวกเราสมควรเดินทางต่อไปแล้ว บุรุษชุดขามพันยื่นมือออกกล่าวว่าโกเนี้ยรุ่มร้อนไปใหญ่กัน ดาวนีชุดแดงกล่าวอย่างเฉยชา สองท่านคิดทำอย่างไร บุรุษชุดคามกล่าวอย่างลวนลามโกเนี้ยพวกเรามาแสวงหาความสุขกันเถอะรับรองประทับตาตึงใจโกเนี้ยไม่รู้ลืม ดาวนีชุดแดงยกแขนเสื้อปิดปากชม้ายชายตาเป็นเชิงยั่วยวนกล่าวว่าแสวงหาความสุขใดกัน บุรุษชุดขามเกินน้ำลายลงคอคันที่หัวใจยากจะกล่าวกล่าวว่าคือการแสวงหาความสุขตามธรรมชาติเรียกร้องพากันสู่สวรรค์ชั้นฟ้าโกเนียน่ากลัวท่านเคยลิ้มชิมรสชาติอันเลิศล้ำนั้นมาแล้วเต็งเฮาบังเกิดเพลิงโทสะลุกฮือโหมแต่ปราศจากเรี่ยวแรงลงมือได้ กับอากัปกิริยาของดาวนีชุดแดงก็สะอิดสะเอียนแทบอาเจียน บุรุษชุดม่วงพันสอดคำขึ้นน้องท่านอย่าได้ดูผิดไปไม่แน่นักว่าจะเป็นนางแพทยาไร้คุณค่าราคาบุรุษชุดขามนั้นน้ำลายสอแทบหยดหยาดกล่าวว่า นั่นยิ่งวิเศษปดาหญิงงามเมืองนางแพทยาล้วนแต่มีประสบการณ์โชคโชนสามารถสร้างความสุขสุดยอดให้กับผู้คนเต็งเฮาหน้าแปรเปลี่ยนเป็นเขียวขำกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเข้าหากัน คำนางแพทยาไร้คุณค่ากระตุ้นเอาเพลิงอำมหิตลุกฮือโหมยามอยู่ในป้อมจันทาทุกผู้คนล้วนเรียกมารดาเช่นนั้นกัน ถ้อยคำอันหยาบช้าสามานตนรับฟังจนเกินพอเต็งเฮาเคยถูกสภาวะแวดล้อมบีบคั้นจนแทบวิปลาสฟั่นเฟือนคิดยุติชีวิตตนเองหลายครั้งคาไม่ต้องการได้ยินได้ฟังอีกต่อไปแต่เต็งเฮาก็มิอาจตัดใจจากมารดาตนไม่มีวันลืมเลือนตลอดกาลว่า มารดาหลังจากถูกผู้คนก้าวร้าวลวนลามได้หลั่งน้ำตาเพียงลำพัง นางอ่อนแอเปราะบางน่าสมเพชเวทนากะไลปานนั้นขายดังถือกำเนิดให้ผู้คนเหยียดหยามย่ำยีที่สร้างความคับแค้นวิปโยคโศกาอาดูรแก่ตนที่สุดคือมารดาไฉนจึงผูกคอตายหรือว่าดาวนีชุดแดงหน้าเครียดเย็นชาลงกล่าวว่า สองท่านกล่าวเพียงพอแล้วกระมัง บุรุษชุดขามหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่าโฉมสคานขุนแค้นแง่งอนแล้วยิ่งหน้าลุ่มหลงชวนเล้าโลมดาวนีชุดแดงกล่าวเสียงเย็นชาสองท่านเรียกหาห่อลกสั่งหิ้วสองโสโครกแห่งห่อลกกำมังบุรุษชุดขามโบกมือขวักไขว่กล่าวว่าผิดแล้วเป็นห่อลกสั่งซิ่วสองอัจฉริยะแห่งห่อลก บุรุษชุดม่วงหน้าแปรเปลี่ยนไปโพ่งว่าโกเนี้ยเป็นชนชาวบูริมใช่แล้วเป็นไรโกเนี้ยเมื่อทราบฉายาเราสองพี่น้องย่อมไม่ใช่ชนชั้นไร้นามขอเรียนถามนามของท่าน ท่านยังไม่คู่ควรโอ้โหโกเนี้ยกับเจ้าอารมณ์มิน้อยเต็งเหาตะเบงเสียงร้องอย่างลืมตัว ข้าวาจาที่เปล่งออกเป็นผลบันดาลมาจากความอาฆาตแค้นที่สะสมมาเป็นเวลานานปีสองอัจฉริยะแห่งห่อลกกวาดตามายังเต็งเหาแวบหนึ่งหาได้นำพาปาลมไม่ ดาวนีชุดแดงกล่าวเสียงเนิบนาบ น้องเราเมื่อกล่าวเยี่ยงนี้สองท่านก็ตะเตรียมตัวได้แล้วจบคำล้างมือผุดผ่องขึ้นฝ่ามือขาวละลานข้างนั้นพันแปรเปลี่ยนเป็นประกายอัมพันสองอัจฉริยะแห่งห่อลกแตกตื่นจนหน้าซีดขาวลองโพ่งล้าวกับนัดแนะกันไว้หวยซิ่วกงลมปานมือโลหิตในเสียงอุทานพากันหันกายหมายหลบหนีเงาล่างสีแดงถลั่นวูบดาวนีชุดแดงขวางหน้าไว้บุรุษชุดม่วงกล่าวเสียงกระเส่าเราสองพี่น้องมีตาแต่ไร้แววมีทราบโกเนียสังกัดฮูหยินเงาโลหิตดังนั้นอุกอาจสามหาวหวังให้โกเนียอภัยละเว้นสักคาจบคำประสานมือคารวะไม่หยุดยั้งดาวนีชุดแดงแค่นเสียงว่าสายไปแล้วคืนเสียงดังกังวานประกายสีแดงจางๆสายหนึ่งพันกีดว่าไปโอ้ยในเสียงแผดร้องบุรุษชุดคามล้มโคมลงบุรุษชุดม่วงดีดกายขึ้นหมายหลบหนีเงาฝ่ามือสีแดงกระจายวูบอีกคาเสียงแผดร้องดังตามติดขึ้นบุรุษชุดม่วงปลิวไปวาเศษจึงล่วงฟาดกับพื้นแน่นิ่งไป